สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งที่นำมาเล่าบอกต่อกันนะครับ เมื่อข้าวของเราตั้งท้องแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว เหลือเวลาอีกสัก 3 สัปดาห์หรือ 21 วันนะครับ เราก็มาไขน้ำออกจากนากันนะครับ เพื่อสะดวกต่อการเก็บเกี่ยว เพื่อไม่ให้รถเก็บเกี่ยวหล่มนะครับ ป้องกันโรคต่างๆ ที่จะมาคุ้ยข้าวนะครับ เราต้องรีบไขน้ำออกจากนานะครับ ประโยชน์ที่จะได้รับตามมาคือได้รับปลาต่างๆ นะครับ ปลาเล็กปลาน้อยจากการดักไซดักเบ็ดนะครับ ได้มากินแทบทุกวันนะครับ พอได้กินกันครับ ตามวิถีชาวนานะครับ ได้กินกุ้ง กินหอย กินปู กินปลานะครับ ตั้งแต่ปลาซิวนะครับ ปลาซิว ปลาช่อน ปลาไหลนะครับ ปลาสร้อยนะครับ ปลานิล ปลาดุก ปลาช่อนนะครับ ปลาหลากหลายนะครับ กินกุ้งหอยปูปลาเลยนะครับ ทำเพื่อดำรงตนให้อยู่รอดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ทำเช่นนี้ทุกปีนะครับ ก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ การไขน้ำออกจากนานะครับ มีดีต่อข้าว มีผลดีต่อชาวนา ในเรื่องเพิ่มผลผลิตนะครับ นอกจากนี้เราก็ได้พวกกุ้งหอยปูปลาต่างๆ มาบริโภคในครัวเรือนนะครับ ได้โปรตีนมารับประทานกันนะครับ ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้อย่างดีนะครับ เป็นการรับสารอาหารโปรตีนที่ย่อยง่ายนะครับ มีไขมันน้อย ให้ประโยชน์อย่างดีในต่อร่างกายของเรานะครับ เพื่อนๆ ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ ใครที่ทำนานะครับ ใครไม่ทำก็ดูเป็นความรู้ก็ได้นะครับ เมื่อดูคลิปนี้แล้วนะครับ เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูเกษตรพอเพียง เพียงพอด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากใจจริงนะครับ นี่ก็เป็นผลผลิตจากปลาที่เราดักไซนะครับ ในรูปที่เห็นนะครับ ได้ทั้งปลาหลากหลายอย่างนะครับ กุ้งหอยปูปลา ได้ปลาช่อนด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณ